สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ลองถามตัวเองสักคำถามหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาในชีวิต การตัดสินใจสำคัญสำคัญของคุณ เกิดจากเหตุผลหรือเกิดจากอารมณ์มากกว่ากัน หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกต แต่ชีวิตของคนจำนวนมาก พังไม่ใช่เพราะโง่ ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่พังเพราะใช้ชีวิตตามอารมณ์มากเกินไป อารมณ์อยากใช้เงิน อารมณ์เบื่อ ลาออก อารมณ์น้อยใจ ทิ้งเป้าหมาย อารมณ์ท้อ เลิกพยายาม วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันในหัวข้อสำคัญมากหัวข้อหนึ่ง เลิกใช้ชีวิตตามอารมณ์ แล้วจะเริ่มมีอนาคต ไม่ใช่แปลว่าเราต้องเป็นหุ่นยนต์ ไม่ใช่แปลว่าไม่ให้รู้สึกอะไรเลย แต่หมายถึง อย่าให้อารมณ์ชั่วคราว มาทำลายอนาคตระยะยาว ตอนที่ 1 อารมณ์คือของชั่วคราว แต่อนาคตคือของจริง อารมณ์เนี่ยมีอายุสั้นมากครับ โกรธวันนี้ พรุ่งนี้ก็หาย อยากวันนี้ อาทิตย์หน้าก็เบื่อ ท้อวันนี้ อีกเดือนอาจคิดต่าง แต่ปัญหาคือเรามักตัดสินใจเรื่องใหญ่ด้วยอารมณ์เล็กๆ ลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ โมโหหัวหน้า ลาออกทันที น้อยใจแฟน พูดคำแรงๆ ความสัมพันธ์พัง เหนื่อยกับงาน ไม่พัฒนาตัวเอง รายได้ไม่โต เครียด ใช้เงิน หนี้เพิ่ม อารมณ์มันผ่านไปครับ แต่ผลของการตัดสินใจอยู่กับเรานานมาก หลายคนเสียอนาคตเพราะอารมณ์แค่ 5 นาที ถามตัวเองนะครับ ถ้าวันนั้นใจเย็นกว่านี้นิดเดียว ชีวิตวันนี้จะต่างจากเดิมแค่ไหน ตอนที่ 2 คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเพราะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ลองสังเกตคนรอบตัวคุณดูครับ คนที่ชีวิตไปได้ไกลจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คือคนที่ใจนิ่งที่สุด โดนด่าแต่ไม่พัง เจ๊งแต่ไม่เลิก ผิดหวังแต่ยังไปต่อ ตรงข้ามกับคนที่เก่ง แต่ชีวิตไม่ไปไหน เพราะอะไรครับ เพราะโกรธง่าย เบื่อง่าย ท้อง่าย เปลี่ยนเป้าหมายตามอารมณ์ อารมณ์มาก็เปลี่ยน อารมณ์หายก็เสียดาย คนแบบนี้จะไม่มีเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน เพราะชีวิตถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึก ไม่ใช่เป้าหมาย ตอนที่ 3 ใช้ชีวิตตามอารมณ์ เหมือนฝากพวงมาลัยชีวิตไว้กับอารมณ์ ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ คุณกำลังขับรถไปข้างหน้า แต่พวงมาลัยไม่ได้อยู่ในมือคุณ อยู่ในมืออารมณ์ วันนี้อารมณ์ดี ขับไปทางหนึ่ง พรุ่งนี้อารมณ์เสีย หักอีกทาง อาทิตย์หน้า เบื่อ จอดเฉยๆ รถคันนี้จะไปถึงที่หมายได้ยังไง ชีวิตก็เหมือนกันครับ ถ้าเราให้ความโกรธ ความกลัว ความอยาก ความขี้เกียจ เป็นคนตัดสินใจแทนเรา สุดท้ายชีวิตจะไม่มีทิศทาง ตอนที่ 4 อารมณ์พัง 3 เรื่องใหญ่ในชีวิต 1. อารมณ์พังเรื่องการเงิน เครียดช็อป เหนื่อยให้รางวัลตัวเอง เห็นคนอื่นได้ อยากได้บ้าง เงินไม่หายเพราะรายได้น้อย แต่หายเพราะอารมณ์นำการใช้เงิน อารมณ์พังเรื่องการงาน ไม่ถูกใจ เบื่อ โดนตำหนิ ท้อ งานหนัก อยากหนี ยังไม่ทันเก่ง ยังไม่ทันสร้างคุณค่า ก็หนีออกมาแล้ว อารมณ์พังเรื่องความสัมพันธ์ น้อยใจ เงียบ โกรธ พูดแรง คิดมาก ตัดสินใจเร็ว คำพูดที่ออกจากอารมณ์ แก้ยากกว่าปัญหาหลายเท่า ตอนที่ 5 คนที่เริ่มมีอนาคต คือคนที่แยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ คนที่ชีวิตเริ่มดีขึ้น ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลา แต่เขามีทักษะหนึ่ง คือไม่ตัดสินใจตอนอารมณ์แรง เขาจะมีหลักง่ายๆ เช่น โกรธ ยังไม่ตอบ ท้อ ยังไม่ลาออก อยาก ยังไม่ซื้อ เบื่อ ยังไม่เลิก เขาให้เวลาทำหน้าที่แทนอารมณ์ ตอนที่ 6 วิธีเลิกใช้ชีวิตตามอารมณ์ที่ทำได้จริง วิธีที่ 1 ชะลอการตัดสินใจ 24 ชั่วโมง อารมณ์แรง หยุด ถามตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมา เรายังคิดเหมือนเดิมไหม วิธีที่ 2 ตัดสินใจจากเป้าหมาย ไม่ใช่ความรู้สึก ถามเสมอว่า สิ่งนี้พาเราใกล้อนาคตไหม หรือแค่ทำให้สบายตอนนี้ วิธีที่ 3 เขียนก่อนพูด คิดก่อนทำ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ใช่คนเก็บกด แต่เป็นคนคิดก่อนแสดงออก วิธีที่ 4 ยอมรับว่าอารมณ์มาได้ แต่อย่าให้นำชีวิต รู้สึกได้ แต่ไม่ต้องทำตาม ตอนที่ 7 วันที่คุณคุมอารมณ์ได้ ชีวิตจะเปลี่ยนแบบเงียบๆ คุณจะเริ่มสังเกตว่า เงินเหลือมากขึ้น งานนิ่งขึ้น ใจแข็งแรงขึ้น คนรอบตัวไว้ใจคุณมากขึ้น ไม่ใช่เพราะโชค เพราะคุณโตทางอารมณ์ สุดท้ายนี้ผมขอสรุปสั้นๆ ชัดๆ นะครับ อารมณ์คือของชั่วคราว การตัดสินใจคือของถาวร คนที่มีอนาคตไม่ได้ไม่มีอารมณ์ แต่ไม่ให้อารมณ์มาคุมชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวย ยังไม่สำเร็จ ยังไม่ไปไหน ลองถามตัวเองดูว่า ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตด้วยเหตุผล หรือใช้ชีวิตตามอารมณ์ วันที่คุณเริ่มคุมอารมณ์ได้ วันนั้นแหละครับ ที่อนาคตจะเริ่มปรากฏขึ้นจริงๆ